อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซิงจียูอี
สิ่งนี้หัวใช้ครับ
ครับผมเลิฟสองศูนย์สองศูนย์สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับรายการ
ดูดวงกับขุนอัดครับ
ครับผมกลับมาอีกครั้งกับการดูดวงนะครับ ปีนี้จะมีการดูดวงที่พิเศษนะครับ เราจะมาดูดวงครึ่งปีให้กับปีนักษัตรนะครับ ปีขาลนะครับ
ครับผม
ปีขาลหรือปีเสือของเราจะมาดูว่าปีนี้ปีเสือเสือจะดุไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ครับผม ครับ
ก็วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่นะครับหกใบนะครับ ครึ่งปีของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เปิดไพ่ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ เรื่องเด่นเรื่องเฮงเรื่องปังของชาวปีขาล
สำหรับคนปีขาลนะครับ ปีนี้นี่เรียกว่าดวงคุณดีนะครับ
ดวงดีว้าว
ดวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะฮะ
การเงินเงินเด่นเลยใช่ไหมฮะ
เงินเด่นครับ เงินเด่นนะครับ
ในในในสภาวะแบบนี้ถ้าเงินเด่นนี่เฮงมากเลยดีมากเลยนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วเรื่องที่ต้องระวังล่ะครับอาจารย์
ก็มันมันก็ขึ้นอยู่กับคนเราถ้าไม่ตกอยู่ความประมาทนะ
ครับ
มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ อุบัติเหตุมักเกิดด้วยความประมาทนะครับ
อืม ก็ให้มีสติในการที่จะ
ครับผม
ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะครับ
อือฮึ
ว่าเพราะว่าถ้าอาจารย์จั่วมาอย่างนี้แสดงว่าอาจจะต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ
งั้นเราไปเจาะกันเลยครับว่าคนที่ทำงานประจำเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
คนที่ทำงานประจำนะครับ รวมผมว่ารวมไปถึงข้าราชการด้วยด้วยนะครับ
อ่ะรวมข้าราชการพนักงานประจำ
ครับผม
มนุษย์เงินเดือนแล้วกันอ่ามนุษย์เงินเดือนครับ
มนุษย์เงินเดือนแล้วครับ ระวังนะครับ ช่วงเนี้ย เอ่อ เขาเรียกว่าหัวหน้าพาเก
อ้าวหัวหน้าปาเกเป็นไงครับอาจารย์
คืออาจจะไม่ใช่ว่าเกเรเกตุงอะไรนะครับ
ครับ
คืองานเสียไปเลยอะนะครับ เพราะว่าบางทีไปเจอหัวหน้าบางคนที่ช่วงย้ายมาใหม่นะครับ
อืม
ตั้งแต่ตุลาก็ยังทำงานไม่ได้ แล้ว แล้วมาวันนี้ก็ยังทำงานไม่ได้ เพราะว่า
ครับ
เอ่อ เนื่องด้วยวิกฤตนะครับ ต้องอยู่บงอยู่บ้านอะไรกัน
ครับ
ต้องทำงานกันที่บ้านช่วงนี้นะฮะ ก็เป็นไปได้ที่ว่าหัวหน้าพาเกงานการยังไม่เป็นโลเป็นพายนะ
อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่อาจจะทำให้แบบยังไม่เข้าขากันหรือว่ายังสื่อสารแบบอาจจะมีความผิดพลาดในการสื่อสารอย่างนี้ด้วยไหมฮะ
ใช่ ครับ อืมใช่ใช่นะครับ
ก็อาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดของการสั่งงานหรืออะไรต่างๆเพราะตอนนี้มันเป็นการสื่อสารแบบใช้เทคโนโลยีเนาะ
อืม
work from home ก็ไม่ได้เจอกันเท่าไหร่ก็อาจจะมีการผิดพลาดก็ต้องระมัดระวังทวนคำสั่งหรือว่าใช้เป็นอีเมลส่งไปลายลักษณ์อักษรกันเพื่อ
ครับผม ใช่ใช่ ครับผม เพื่อ
ทบทวนความเข้าใจกันอย่างนี้ดีไหมฮะ
ครับ จริงๆ ถ้าเป็นคำพูดเนี่ย บางทีพูดแล้วลืม
ครับ
แต่ถ้าเป็นอีเมลนะ
ครับ
เป็นคำสั่งที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย อันนั้นแหละมันจะทำให้เราทำงานด้วยความสบายใจขึ้น
ครับผม
อ่า
ก็ ก็ระมัดระวังเนาะในส่วนนี้นะครับ
ครับผม
แล้วส่วนของการงานการเงินความรักเป็นยังไงบ้างครับ การเงินกับความรัก
ความรักเนี่ยเรื่อยๆนะครับสำหรับชาวปีเสือนะฮะ
ครับ
คนปีเสือเนี่ยจริงๆก็คือตามธรรมชาติของเสือนะ
ครับ
ถ้าเขาไม่มีครอบครัวเนี่ยเขาจะออกหากินตัวเดียว
ครับ อา
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เขายังไม่อยากมีคู่เนี่ยมันยังมันยังยังไม่ถึงเวลาของเขา
เขายังไม่ออกล่า
ยังไม่ออกล่าเหยื่อฮะ
อ๋อ
ยังไม่ออกล่าเหยื่อนะครับ
ก็ยังไปเรื่อยๆอยู่ยังไม่มีอะไรสำหรับคนที่เกิดปีขาลก็ยังเรื่องความรักก็ยังไม่หวือหวา
ยังไปเรื่อยๆอยู่ครับ ครับผมไม่กี่เดือนเนี่ยมันจะเข้าสู่ปีฉลูเนี่ยครับ
ถ้า ครับ
ฉลูขาลปีปีหลังจากปีฉลูไปแล้วเป็นปีขาลเป็นปีของเขานั่นแหละครับปีนั่นแหละที่
อืม ครับ
มีลูก
โอ้โฮ
นะครับมีมีทรัพย์สินเงินทองของเขาเลยนะ
ก็คือปีนี้เป็นปีแห่งการเตรียมตัวไว้ก่อน เพื่อจะรับกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในปีขาลปีหน้า
ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวเราเข้ามาเจาะลึกกันต่อไปนะครับ
ใช่ ครับผม ครับ
ทีนี้ในส่วนของสุขภาพอาจารย์เป็นไงบ้างครับ เพราะว่า
สุขภาพเนี่ยต้องระวังอย่างหนักเลยนะฮะ
อาจจะมีส่วนของอุบัติเหตุที่อาจารย์เกิดมาครั้ง่แรกด้วยไหมฮะ
ใช ครับเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะคือมีโชคด้านการเงิน
ครับ
นะครับมันก็จะต้องมีได้มันก็ต้องมีเสีย
จะเป็นทุกขลาภเล็กๆเกิดขึ้นนะครับ
ครับ มันก็ต้องระมัดระวังคืออย่าให้ความประมาทความเดียวเท่านั้นเองครับอันอันมันจะส่งผลกับชีวิตเราเลยนะ
ครับ
ครับผม
ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ ในส่วนของคนที่เกิดปีขาลสุขภาพก็อาจจะมีเกิดอุบัติเหตุได้นะครับต้องระมัดระวังนะครับ
ครับผม
ทีนี้ในต่อไปก็คือเจ้าของกิจการอาชีพอิสระเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ช่วงนี้เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นของกิจการนะ
ครับผม
พวกอาชีพอิสระครึ่งปีเนี่ยเรียกว่ามีทั้งเข้ามีทั้งออกนะครับเงินหมุนหมุนหมุนดีเลยนะ
ครับ
ครับถือว่าถือว่าดีนะเรื่องเงินหมุนของเขาเนี่ยนะฮะ
ครับ แล้วเรื่องธุรกิจมีปัญหาอะไรไหมฮะ
ไม่อะครับ
ไม่มีก็คือทุกอย่างโอเคหมด โฟลว์ไปด้วยดีก็คือ
ครับ ไปด้วยไปด้วยดีแต่ว่าเพียงว่าโอเคมันยังไม่ได้กำไรกำไรกำไรมากมายนัก
ในช่วงตามสภาวะเศรษฐกิจตามสภาวะของโรคโควิดอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม ครับคือ
นะฮะ
ง่ายๆคุณคิดดูขายได้กับขายไม่ได้เอาอันไหนอ่ะ
ขายได้ให้หมุนเนี่ยให้หมุนได้ดีกว่า
ครับผม
นะครับ ก็ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงสำหรับเจ้าของธุรกิจก็คือทุกอย่างโอเคนะครับ
ครับผม
ต่อไปก็เป็นในส่วนของนักเรียนนักศึกษาเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ผมว่าขยันหน่อยนะ
ครับ
รู้สึกว่าถ้าเป็นคนปีขาลเนี่ยจะขี้เกียจนิดนึงนะครับช่วงนี้
ในช่วงยิ่งช่วงนี้ไม่ได้เจอคุณครูเรียนอยู่บ้านก็อาจจะไม่ได้
ครับ
work ก็ work เขาเรียกว่าเรียนออนไลน์
ครับผม
ขาดคุณครูใกล้ชิดคุณครูอาจจะห่างๆเหินๆกันบ้าง
ครับ
อาจจะหย่อนหย่อนยันยานไปหน่อย
ครับ
เนาะก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงก็ตั้งใจนะครับน้องๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนต้องใช้ตั้งความตั้งใจมากหน่อยนะครับนักเรียนนะคะ
ครับผม อือฮึ
ต่อไปก็คนที่ว่างงานอยู่อาจารย์ชาวปีขาล
จริงๆเดี๋ยวผมอยากจะมันเป็นคลิปรวมนะครับมา
ครับผม
คลิปอันเนี้ยเป็นการทำบุญ
ครับ
แล้วทำบุญยังไงที่จะส่งผลในด้านการงาน
ครับ
มันสามารถใช้ได้กับทุกนักษัตรใช้ได้กับทุกคนนะครับ
อืม ครับ
บุญบารมีนะครับ
งั้นอย่าลืมติดตามนะครับเลิฟสองศูนย์สองศูนย์ดูดวงกับคุณอาจจะมีเทคนิคเปิดเผยเคล็ดลับ ผ่าวิกฤต พลิกดวงไปด้วยกันนะครับ ก็ สรุปภาพรวมของชาวปีขาลนะครับ ก็คือว่าปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับ เรื่องของการงานการเงินทุกอย่างโอเคนะครับ ความรักก็ยังเรื่อยๆ แต่ว่าจะดีกว่านี้ก็คือให้ถึงปีขาลถัดไปก็คือผ่านปีฉลูไปก่อนนะครับ
ครับผม
ปีนี้ก็ระมัดระวังแล้วก็ระวังอุบัติเหตุอีกเรื่องนึงนะครับ ก็ยังไงยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะไม่พลาดคลิปติดต่อ นะครับ ช่องของเราวันนี้ดูดวงของแอดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ